ครับสวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ ครับวันนี้มาเที่ยว งานแข่งเรือครับ ไปเบิ่งเที่ยวตลาดครับ ไปครับไปเบิ่งครับ ครับหารอเบิ่งตลาดครับ
โอ้ยเอาแบบไหนแบบนั้นเอาอยู่บ่แบบนี้เอาว่าดิ เอาไว้ก็ไม่เอาอะไรชุดแท้
หาเบิ่งเสื้อผ้าครับ เป็นกระเป๋าครับ ครับชมตลาดครับพี่น้องครับ มื้อนี้เป็นงานแข่งเรือครับ ก็เลยย่างเลาะตลาดก่อนครับ อาจารย์สิไปเบิ่งงานแข่งเรือครับ มาครับ คือดีเลย ครับ เลาะตลาดเบิ่งครับ ครับปีหนึ่งครับมีงานแข่งเรือ จัดสุปีครับ ดูอำเภอโพนพิสัยครับ มาเบิ่ง ร้านขายของต่างๆครับ เสื้อผ้าก็ได้ แบบนี้ ครับเบิ่งเสื้อผ้าครับ เป็นตาเอาจังไดครับ ตัวเท่าใดเจ้าของอยู่ไส <laughs> นี่ ก็เนื้อดี มันเคยนุ่งแบบนี้นะ เดี๋ยวก็ถามเจ้าของกันว่ามันตัวเท่าไหร่ครับ มันจะ
ยังใส่เลยค่ะพี่
ข่าวสาร350ก็
อืม
ก็เคยซื้อก็350หรือว่า
ค่ะ
นะ
ว่าได้อีหลีค่ะ <laughs> ว่า
เอา
ค่ะ
360ยัง
ขอ370ละกันค่ะพี่ <laughs> ลดให้ 20 บาท <laughs> มันกำไรบ่หลายค่ะอันหนู
เฮ้ย 10 บาทหนึ่ง เฮ้ย
ต้องกินร้อยละ30 บาทถ้าหนูแต่ต่ำกว่า130 บาทหนูก็สิอยู่บ่ได้อะนะค่ะ
ครับ เบิ่งเสื้อผ้าเบิ่งกางเกงขาสั้นครับ นี่ครับ
ทำได้ก็จะว่าเป็นทหารอีกละ
ครับเอากางเกงขาสั้นตัวหนึ่งครับ
ครับตัวนี้เอว30 เอว32
370ครับเป็นรถให้370
เออสั่งโตจีนแม่เจ๊กระปุ่นอย่างสนะ
ครับเข็มขัดครับ
เอาไว้ตักให้
เข็มขัดครับ
ไว้ตักให้แขก ไว้ตักให้แขกบอกกระปุ่น ไอ้เฮ็ดกระปุ่นเฮ็ดของหวานสำหรับ มันบ่ยากดอกก็ยังไปซื้อกันที่
งานแข่งเรือยังบ่ทันไปฮอดอยู่ครับยังบ่ทันฮอดเรืออยู่ครับ หาเลาะตลาดอยู่ครับ ซื้อเสื้อผ้าครับ ของเล่นเล็กน้อยครับ เอาไปเสื้อครับ ครับซื้อของมาสองอย่างครับนี่ครับ
ลงรถเลยครับ
จะได้ปิดคลิปครับ ครับคลิปนี้ขอจบลงสำนี้ครับ เที่ยวตลาดครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง ฝากคลิปใหม่ๆครับ สวัสดีครับ